เพจของคุณถูกเลิกเผยแพร่แล้ว ขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาในเฟซของเรา เขาจะแจ้งว่าเราทำผิดมาตรฐานชุมชนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ขอให้เรามีสติก่อนนะคะทุกคน ถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะคะ ขอให้มีสติก่อน แล้วก็กดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อเสร็จ เราไม่ต้องไปกดยอมรับนะคะ ให้เรากดไม่เห็นด้วยกับการตัดสินนี้ แล้วก็ส่งตรวจสอบไปเลยค่ะ มั่นใจก่อนนะคะว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ให้เรากดไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนี้ ส่งตรวจสอบ ประมาณครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือ 2 ชั่วโมง เขาจะคืนเพจเนี้ย คืนเฟซเนี้ยกลับมาให้เราใช้ได้เหมือนเดิม เขาจะตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินคำที่เราร้องขอเข้าไป เขาก็จะมีเหตุผลตีกลับมาว่าเพราะอะไร แต่ให้เราไม่ต้องไปยืนยันนะคะ แจ้งไปว่าไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนี้ก่อนนะคะ ทุกคนใจเย็นนะคะ ขอให้ทุกคนเปิดสร้างรายได้ได้ในเร็ววันค่ะ สู้ๆค่ะ